มีคนเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารัก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ
ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลยช่างถูกใจฉันเหลือเกิน
กับรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับครูจุ๊บแจงค่ะ
ช่างน่าม
ในวันนี้นะคะ 5/2 ของเรานั้นมีภารกิจสำคัญนะคะ ที่จะต้องทำการวาดภาพเป็นศิลปินและเขียนข้อความกันเพิ่มเติมอีก 6 ภาพค่ะ จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้นเนี่ย เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตทบทวนเรื่องราวของเมื่อวานนี้ก่อนนะคะว่า คำที่เราได้เรียนรู้กันไป เขาเรียกว่าอะไร อ้าว ใครจำได้บ้างคะ หนูดีจำได้ไหมคะ ฟลุกจำได้ไหมครับ ปัน โตโน่ว่าไง อ่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ หรืออาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าเมื่อวานนี้เราพูดกันถึงอะไร เมื่อวานนี้เราพูดกันถึงคำไวยพจน์ค่ะคำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าคำนั้นเนี่ยจะอยู่ตรงไหน แต่ความหมายที่ออกมานั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ เช่นคำว่าปลา เราเรียกปลา แต่บางที่ก็จะเห็นว่าเขาเรียกว่ามัจฉาใช่ไหมคะ บางที่ก็เรียกว่ามัสยาแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าคำไวยพจน์ แล้วทำไมต้องรู้คะ สาเหตุง่ายๆเลยค่ะ สิ่งที่เราควรจะรู้จักคำไวยพจน์ เนื่องจากว่าถ้าเราต้องแต่งคำประพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาพย์ยานี11 กลอน8นะคะ หรือแบบอื่นๆก็ตามเนี่ย มันต้องมีการใช้สัมผัสใช่ไหมคะ หรือคำคล้องจองนั่นเอง จำตอนที่เราช่วยกันแต่งกาพย์ยานี11 ได้ไหม ตอนนั้นเนี่ยเราต้องมานั่งหาคำคล้องจองนะคะ ต้องมาดูสัมผัสว่า เอ๊ะ ตรงนี้จะลงแบบนี้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราจึงต้องเรียนรู้คำไวยพจน์ด้วยเหตุผลที่กล่าวมานี่เองค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อวานนี้ให้เพลงไปทั้งหมด2บทเพลงนะ แต่ไม่ได้ให้ฟังเนาะ ให้เป็นข้อความไปแทน เพราะว่าถ้าหนูฟังหนูอาจจะรู้สึกว่าเคลิบเคลิ้มจนเกินไป เพลงมันค่อนข้างช้านะคะ แล้วก็ฝากไปหาความหมาย ตอนนี้ที่คุณครูเห็นคนส่งมานะ ล่าสุดก็จะมีโตโน่นะคะนลินดีมากเลย ส่งมาให้คุณครูได้ดูแล้วนะคะ คนที่2ก็คือหนูนานะคะ ส่งมาให้คุณครูได้ดูแล้วนะ เยี่ยมทั้งสองคนเลยขอชื่นชมนะคะ คนอื่นๆพยายามทยอยส่งนะลูก เราอาจจะไม่ส่งในช่องทางวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมก็ได้ เพราะเรามีกลุ่มไลน์ของห้องใช่ไหมลูก ไปส่งกลุ่มไลน์ห้องเรียนเราเลย เพื่อน ห้อง 5/1 กับ 5/3 จะได้ไม่งงนะคะ และไม่สับสนกับเราเนาะ เพราะเรานั้นเรียนกันคนละเนื้อหา บอกก่อนนะว่าเนื้อหานั้นเหมือนกัน แต่ครูที่สอนหนูเนี่ยเป็นคนละคน ดังนั้นแล้วเนี่ย หนูต้องเรียนกับคุณครูก่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะงงมันจะสับสนกันนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะเรียนไม่เหมือนกันนะ เพราะสุดท้ายเนื้อหาใจความนั้นเหมือนกันลูก แต่เราเรียนเร็วกว่าเพื่อนนะลูกนะอ่ะทีนี้นะคะ จากคำที่คุณครูเน้นขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยนะ ก็ให้เอาไปเขียนลงในกระดาษแล้วแปลความหมายใช่ไหมคะ ทีนี้ความหมายที่นักเรียนแปลมาเนี่ยครูก็มีเฉลยตัวช่วยไว้แล้วที่ด้านข้างนี้เลยนะคะ ใครแปลได้ถูกต้องขออนุญาตชื่นชมจากใจเลยว่าเก่งมาก แต่ถ้าใครยังทำไม่เสร็จทำไม่ถูกนะคะ ก็มีให้ดูและก็มีให้เขียนลงไปนะคะ เอาให้สวยๆนะลายมือไม่ต้องรีบนะคะ และขอเป็นเลขไทยด้วยค่ะ อ่ะต่อนะคะ ทีนี้เพลงที่ 2 ก็มีคำแปลให้แล้วเช่นกันนะคะ ที่จอด้านข้างทั้งหมด 12 คำนะคำหลายๆคำเนี่ยเห็นไหมว่ามีคำที่ซ้ำกันอยู่บ้างนะแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้นะในสิ่งต่างๆที่อยู่ในบริบทที่แตกต่างกันออกไปนะลูกอ่ะ ใครไม่รู้ใครทำไม่ได้ก็แปลให้ด้วยนะคะ มีคำแปลแล้วนะ ทีนี้มาทวนกันสักนิดนึงก่อนที่จะไปเริ่มคำใหม่อีก 6 คำข้างหน้านะคะ ขอถามหน่อยว่าภาพที่เราได้ทวนกันไปแล้วก็มีตั้งแต่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ มีน้ำมีนก มีช้างแล้วก็มีหมา คราวนี้คุณครูมีคำมาให้นะ ทั้งหมด 12 คำ อยากให้เรานั้นบอกครูทีว่า อันไหนคือ ความหมายของภาพไหนกันแน่ ทีนี้จะไปตอบตรงไหนดีนะคะ จะให้ไปตอบตรง ไลน์ของกลุ่มเราค่ะ ก็คือไลน์5/2นะลูกนะเป็นรูปสีเขียวๆที่คุณครูสร้างไว้ให้เราติดต่อสื่อสารพูดคุยกันนะคะ 12 คำนี้เนี่ยให้นักเรียนไปตอบค่ะในกลุ่มไลน์เลยว่า โอ้ห้องเราเนี่ยสมมุตินะบุหลันแปลว่า พระจันทร์ใช่ไหมคะ ไปตอบหน่อยว่าบุหลันแปลว่าพระจันทร์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคำไหนอีกที่แปลว่าพระจันทร์นะอันนี้ไม่ต้องโจทย์นะคะ ขอแค่ไปตอบไปพูดไปคุยกันในกลุ่มไลน์เรานะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนได้ทบทวนบ้างแล้วหรือยังนะคะ จริงๆแล้วเราโจทย์ไปแล้วอ่ะเราก็สามารถเอามาตอบได้ถูกไหมเป็นการทวนความจำเขาบอกยิ่งทวนยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่งได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มากนะคะ เราจะได้จำได้เป็นแบบอัตโนมัติไปเลยนะคะอ่ะ12 คำนี้ฝากไปตอบคำถามในกลุ่มไลน์หน่อยว่า ดวงจันทร์มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ช้างมีคำว่าอะไรบ้าง นกมีคำว่าอะไรบ้างนะ แบบนี้นะคะ ไปตอบนะ เดี๋ยวจะรอดูซิว่า5/2 ของครูนั้นจะตอบกันได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวใครตอบดีใครตอบถูกใครตอบไวไปบวกคะแนนให้ที่บนกระดานห้องเรียนเราเลยนะขอบอกนะคะตอนนี้ขอเป็นหลักแสนแล้วด้วยนะเปิดมาเจอกันเราจะเป็นหลักแสนนะคะไม่ใช่หลักหมื่นดังนั้นทำคะแนนดีๆนะรีบทำคะแนนนะจ๊ะไปตอบกันด้วยนะโอเคอันนี้เป็นการทบทวนเพราะฉะนั้นวันนี้6ภาพนะคะที่คุณครูจะให้เราวาดลงไปแล้วก็เขียนข้อความด้านข้างพร้อมตกแต่งให้สวยงามนั้นมีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันเลยดีกว่าค่ะคำแรกนะคะ เป็นคำว่าท้องฟ้าค่ะ คำว่าท้องฟ้าเนี่ย มีคำว่าอะไรบ้าง
และเรื่องไหน
เพลงท้องฟ้าก็มานะคะพอพูดถึงท้องฟ้า นะคะมีคำว่าคักขนานลองออกเสียงนะคะคักขนาน นภาค่ะ ชื่อเหมือนผอ.เราเลยใช่ไหมผอ.นภาพร คำแปลของชื่อผอ.ก็เลยแปลว่าพรที่มาจากท้องฟ้าหรือฟากฟ้านี่เองค่ะพโยมค่ะ คำว่าที่คำพรนะคะชื่อเหมือนดาราเลย เวหา อัมพร นพดลนะคะ กติกาเดิมค่ะว่ารูปท้องฟ้าลงไปตามใจชอบใจฉันมันไม่เหมือนกันมันแล้วแต่หนูเลยนะคะแล้วก็เขียนคำที่เห็นอยู่ตรงนี้ไปในรอบๆภาพนะเหมือนที่หนูนาเขียนมาถูกต้องแล้วลูกเก่งมากนะคะแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามขอแค่นี้ง่ายๆใส่กระดาษหรือสมุดอะไรก็ได้ว่างๆใส่มาเดี๋ยวพอมาเจอกันปุ๊บครูจะเอากระดาษส่วนนี้นะคะมาติดลงไปในสมุดเราแล้วก็ตรวจให้คะแนนกันนะคะใครทำดีเนี่ยมีรางวัลไปบวกคะแนนให้เหมือนเดิมนะคะ คำต่อไปภาพที่2ค่ะภาพนี้คือภาพ mountain ภูเขานะคะ ภาพภูเขานั้นมีคำว่าคีรีค่ะ มีคำว่าสิงขอนค่ะ สไลค่ะ บรรพต สิคริน พนม ภูผาค่ะโอ้ชื่อเหมือนเพื่อนห้องหนึ่งเลยนะภูผาแปลว่าภูเขานะคะอ่ะกติกาเดิมนะคะ วาด เขียนตกแต่งค่ะ โอเคนะคำยากๆก็แค่คำว่าสไลนะลูกมีคำว่าพนมด้วยไม่ใช่พนมมือนะพนมเฉยๆจาพนม เป็นภูเขานะคะอ่ะภาพที่3ภาพนี้เป็นภาพดอกไม้นะคะคำที่เรามักพบมักจะมีคำว่ามาลา มาลีค่ะ บุหงา ผกามาศ บุพชาติค่ะ บุษบัน หมดแล้วนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้จริงๆอาจจะเยอะกว่านี้แต่ยกตัวอย่างพอสังเขปนะคะวาดดอกไม้ให้สวยๆเลยใครอยากวาดกุหลาบวาดมะลินะวาดดอกอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะคะให้รู้ว่านี่แหละคือดอกไม้นะคะแล้วก็เขียนคำตกแต่งให้สวยงามค่ะ ภาพนี้ค่ะไม่ใช่นางงามนะลูกแต่คือผู้หญิงนะคะเรียกผู้หญิงที่สวยที่สุดนะคะ Miss Universe ของเรานะคะในปี 2017 เนาะมา ให้เราได้ดูกันนะคะมีคำว่านงรามค่ะ กัลยาค่ะชื่อเหมือนคุณครูเราท่านหนึ่งเลยนะที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะคุณครูกัลยาค่ะ การดาค่ะ วนิดา ยุพรัตน์เอเอเอเหมือนชื่อคุณครูอะไรนะอยู่ห้องป.1/3 ตอนนี้ ชื่อเล่นก็คือคุณครูจิ๊บนั่นเองนะคะครูยุพรัตน์ก็แปลว่าผู้หญิงนะลูก ยุพินอ้าวคุณอีกแล้วสอนวิชาอะไรพวกเรากอทครูเหมียวนะคะแปลว่าผู้หญิงชื่อนี้แปลผู้หญิงอีกแล้วนะคะนารีค่ะ นงพงา กัญญานะคะออนอนงประมาณนี้นะคะโอเคไหมไปเขียนวาดรูปผู้หญิงไม่ต้องเป็นภาพนี้ก็ได้นะอาจจะยากเกินไปสำหรับพวกเราเราก็ไปดูภาพที่ง่ายๆหน่อยนะคะที่เป็นผู้หญิงวาดตัวเองลงไปก็ได้นะไม่ว่ากันถ้าตัวเองเป็นผู้หญิงนะคะวงเล็บ ภาพต่อไปค่ะ ใกล้จะภาพสุดท้ายแล้วนะภาพนี้ก็คือภาพของต้นไม้หรือว่าป่านั่นเองค่ะ มีคำว่าอรัญญิกค่ะ พงพี พนาค่ะ วนาลีค่ะ ไพรสันค่ะ ชัดค่ะ พนาลัยค่ะ ไพร แค่นี้นะคะตกแต่งให้ด้วยนะสวยงามนะคะและภาพสุดท้ายของวันนี้ก็คือภาพปลาค่ะ มีคำว่ามีนา ใครเกิดมีนาใครเกิดเดือนมีนาแสดงว่าคนนั้นเป็นราศีปลานะคะหรือราศีมีนนั่นเองค่ะคำต่อไปคำว่ามัสยาค่ะ คำต่อไปคำว่ามัจฉาค่ะ และคำสุดท้ายนะคะชลจรนั่นเองค่ะชนแปลว่าน้ำจรแปลว่าการเคลื่อนไหว ตัวที่สามารถเคลื่อนไหวในน้ำนะและมีเยอะที่สุดในน้ำก็คือปลานะคะอย่าบอกว่าเต่าอย่าบอกว่าตัวอื่นนะ มันเคลื่อนไหวในน้ำได้เหมือนกันแต่เราจะพบมากสุดก็ต้องเป็นปลานะจ๊ะโอเคไหมอ้าว ทีนี้นะคะก็เป็นอันว่าวันนี้เรียบร้อย โอ้โอ้โอ้ขออภัยมีหนึ่งคำนะคะ คือคำว่าอัมพุชาค่ะอัมพุชาก็แปลว่าปลาเหมือนกันนะจ๊ะอ่ะทั้งหมดวันนี้มี6ภาพ6ภาพนะคะ แต่คำในแต่ละภาพนั้นไม่เท่ากัน ฝากเราไปวาดไปเขียนและไประบายสีตกแต่งให้ด้วยนะคะ ให้สวยงาม แล้วในระหว่างที่ทำก็จำไปด้วย เช่น ดวงอาทิตย์สุริยา ดวงจันทร์สาสีธรนะคะ ลองพยายามคิด ลองพยายามจำและลองพยายามเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เพราะเดี๋ยวเปิดมาเจอกันเนี่ย จะถามทุกวันเลยนะว่าคำนี้คืออะไรคำนี้คืออะไร จะต้องตอบให้ได้และตอบให้ถูกนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วไปทำให้เรียบร้อยโอเคไหมนะคะ เจอกันอีกทีนะ ก็คือสัปดาห์หน้านะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพรุ่งนี้จะเจอกับคำไวยพจน์ที่เหลือเป็นอีกคาบหนึ่งนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวรอพบกันในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ สวัสดีค่ะ